เป็นไงบ้างป๋าอายุอาวุธเราออกน้อยเกินไหมหรือว่า
ออกน้อยไป
ออกน้อยไปนะป๋า
ออกน้อยไป
เน้นป้องกันตัวมากเกินไป
อ่า เออใช่ พูดถูก
เอฟเป็นไงบ้างครับเกมวันชกของซูเปอร์เล็กครับ
ค่ะยกสี่ไปถอยนิดหน่อย
อืมตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นจุดเด่นของเกมเลย
ใช่ใช่ตอนยกสามเป็นต่ออยู่
นะครับสามยกก็ถือว่าได้เปรียบอยู่นะ
ค่ะได้เปรียบ
เป็นเพราะอะไรครับยกสี่น้องออกมาถอยอย่างชัดเจนเลย
คิดว่าชนะเยอะไง
อืม
คิดว่าชนะเยอะแล้วไงก็เลยคุมเกม
โดยรวมซ้อเอพอใจผลงานน้องไหม
ก็ก็วันนี้ร่างกายซ้อมดีเก็บตัวมาดีมากก็พอใจครับประมาณหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ถึงกับดีมากเพราะว่า ถอยเยอะไปหน่อยถอยตรง
แล้วยกยกสี่ตัดสินใจพลาดถอยเยอะมากเกินไป
ใช่ตัดสินใจพลาดถ้า
แล้วเป็น
ถ้าตั้งรับหรือยืนยืนอยู่กับที่ก็น่าจะชนะขาด
อืมตรงนี้ใช่ไหมต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ค่ะ
คิดว่ามีโอกาสเจอกันอีกไฟต์ไหมกับทางด้าน
ต้องอยู่แต่พี่โบ๊ทอะพี่โบ๊ทตัดสินใจ
สองไฟต์ที่ผ่านมาก็สนุกนะครับ
ค่ะไฟท์ที่แล้วไม่สบายมาก่อนแต่ไฟท์นี้เตรียมตัวมาดี
โอเคครับก็เอกครับ
ครับผมโอเคเอาเอาน้อง
ครับ ครับ
เอาน้องซุปเล็กหน่อยเป็นไงบ้างซุปเล็ก
เสียดาย
มัน
เสียดายมาก
ตัดสินใจผิดพลาดไหมหรือว่าไงรู้
ครับคิดว่าตัวเองชนะเยอะ
อ๋อก็เลยคิดว่าชนะเยอะ
คิดว่าคุมได้อะไร
อืมแต่ก็ไม่เสียหายนะโดยโดยรวมภาพโดยรวมการชกก็ไม่เสียหายอะไรเลยนะ
ไม่เสียหายแล้วมัน
ผมคิดว่า
เออ
แพ้ทรงเขาแพ้ทรงเขา
อาวุธ
เออ
อาวุธผมไม่แพ้
แพ้ทรงมวยเขา
แพ้แพ้ตรงมวยนิดนึงนะฮะ
ทรงมวยเราไปถอยเยอะ
ที่คนคอมเมนต์ก็มาถามว่าที่ไงครับถึงถอยเยอะไปหน่อย
ว่าผมคิดว่าผม
ไอ้เร็ว
ได้เยอะผมคุมได้
ชนะ ก็เลยถอยนิดนึง
คุมคุมได้ผมก็
เอาละสู้กันต่อไปน้องชาย
เอาพิกัดร้อยยี่ห้านี่โอเคแล้วเนาะ
มีอะไรอยาก
ครับ
ฝากแฟนมวยหน่อย
ร้อยห้าโอเคครับ
โอ้ โอเคขอบคุณมากน้องชาย